และวันนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดในงานที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโอทิพย์ ในงานในวันนี้ที่น้องลีโอจะไปมอบความสุขแบบเต็มอิ่ม ที่วัดคูธรรมสถิตวราราม จังหวัดสมุทรสงคราม และงานนี้เป็นงานทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ให้กับวัดนะครับ และถ้าหาก เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโอได้เห็นภาพที่ป้ากบได้อัปเดตใน Facebook ศิรินาถสิงห์งาม คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพมาลัยออนไลน์ที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโอช่วยกันสนับสนุน โดยป้ากบได้อัปเดตล่าสุด มาลัย งานผ้าป่าสามัคคี วัดคูธรรมสถิต จังหวัดสมุทรสงคราม ยี่สิบเก้า เดือน หก ปี หกเจ็ด เจอกันนะคะแม่ๆ และคุณผู้ชมได้เห็นภาพมาลัยออนไลน์ เหมือนได้เห็นพลังความรักของ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องลีโอ ผนึกกำลังช่วยกันผลักดัน คือภาพความรักจาก เอฟ ซี แฟนคลับอย่างแท้จริงนะครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นในวันนี้ และต่อมานะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้องไม่พลาดด้วยเช่นกันนะครับ จะเป็นความตั้งใจและเตรียมความพร้อมก่อนแสดงจริงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ภายในคอนเสิร์ตนี้นะครับ ก็จะมีน้องลีโอ น้องแก้ม และน้องซัน สามศิลปินจากยุ้งข้าว จะไปมอบความสุขในงานเดียวกัน และทั้งสามคนต้องซ้อมใหญ่เพื่อให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์และมีความสุขมากที่สุด ในการฝึกซ้อม ทั้งเต้น ทั้งร้อง กับพี่ๆทีมงาน เพราะให้ความสำคัญกับทุกงานจะต้องออกมาดี และ perfect ที่สุดในงานวัดกลาง ตำบลบ่อผุ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ และงานนี้ชมฟรีอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม และงานนี้นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของทั้งสามคน ตามไปให้กำลังใจน้องๆ กันเยอะๆนะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ เอ็น เอส พี หนึ่งเก้าแปด ขอบคุณทุกกำลังใจในการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ